ถ้าพูดถึงสิ่งมีชีวิตลึกลับในตำนาน หลายคนอาจนึกถึงผี ปีศาจ สัตว์ประหลาด หรือภูตพรายใช่ไหมครับ แต่มันมีอีกสิ่งหนึ่งที่น่ากลัวและก็น่าหลงใหลในเวลาเดียวกัน ซึ่งมีบันทึกมากมายที่บอกเล่าเรื่องราวของมัน ที่เป็นสิ่งที่ดำรงชีวิตอยู่ได้ด้วยเลือดของมนุษย์ มันเป็นสิ่งมีชีวิตอมตะที่ไม่เคยแก่ ไม่เคยตาย และจะออกล่ามนุษย์ในความมืด พวกมันมีจริงไหม หรือมันเป็นเพียงแค่ภาพสะท้อนของความกลัวที่มนุษย์สร้างขึ้นเอง งั้นเราก็ไม่ต้องพูดอะไรกันมากครับ ไปหาคำตอบกันกับ Vampire ตำนานผีดูดเลือดสุดอมตะจากยุโรป Vampire สิ่งมีชีวิตเหนือธรรมชาติที่ฝังรากลึกอยู่ในตำนานและวัฒนธรรมทั่วโลก โดยมันมักถูกจินตนาการว่าเป็นสิ่งมีชีวิตที่ไม่ตาย มีร่างกายคงอยู่ในสภาพคล้ายมนุษย์ แต่ต่างกับเราตรงที่จะดำรงชีวิตอยู่ด้วยการดูดเลือดของมนุษย์ ต้นกำเนิดของความเชื่อเกี่ยวกับ Vampire สามารถสืบย้อนไปได้ไกลถึงความเชื่อโบราณในยุโรปตะวันออกครับ โดยเฉพาะในคาบสมุทรบอลข่าน และประเทศโรมาเนีย ที่มีตำนานเกี่ยวกับผีหรือวิญญาณร้ายที่กลับมาจากความตายเพื่อตามล่ามนุษย์ โดยความเชื่อเหล่านี้อาจเกิดจากการตีความสภาพศพในสมัยที่วิทยาศาสตร์การแพทย์ยังไม่ก้าวหน้าครับ เช่นศพที่ขยับได้ หรือมีเลือดซึมออกจากปากในขณะที่ถูกขุดขึ้นมาใหม่ มันจึงกลายเป็นหลักฐานในสายตาชาวบ้านว่าศพพวกนี้น่ะยังคงเคลื่อนไหวและคอยออกมาดูดเลือดของมนุษย์ ภาพลักษณ์ของ Vampire ที่เป็นที่รู้จักกันในปัจจุบันนะครับ มันถูกสร้างขึ้นและแพร่กระจายไปทั่ว ผ่านวรรณกรรมและศิลปะในยุโรป โดยเฉพาะการบรรยายในนิยายเรื่อง Dracula ของบรามสโตเกอร์ ในปี หนึ่งพันแปดร้อยเก้าสิบเจ็ด ที่วาดภาพเขาแดร็กคูล่าแห่งทรานซิลเวเนีย ในฐานะเจ้าแห่งความมืด ผู้สง่างาม เขาแฝงไปด้วยเสน่ห์ดึงดูด แต่ก็มีความอันตราย ทำให้ Vampire จากเดิมที่เป็นเพียงภูตผีบ้านๆในตำนานท้องถิ่น กลายเป็นสัญลักษณ์ของความลึกลับ โรแมนติก และความกลัวในระดับสากล Vampire ยังถูกตีความให้มีความหลากหลายมากขึ้นครับ ทั้งเป็นสัตว์ประหลาดที่น่าหวาดกลัว ผู้ป่วยโรคติดต่อ หรือแม้แต่สัญลักษณ์แทนความกลัวต่อความตาย และความไม่แน่นอนของชีวิตมนุษย์ คุณลักษณะทั่วไปของ Vampire มักถูกบอกเล่าตรงกันครับว่า มีชีวิตอมตะ ไม่สามารถตายด้วยวิธีธรรมดา ต้องใช้วิธีเฉพาะ เช่นแทงด้วยไม้ตะปู จากไม้กางเขนหรือไม้ศักดิ์สิทธิ์ ฝังศพด้วยพิธีกรรมพิเศษ หรือนำกระเทียมมาใช้ป้องกัน เนื่องจากว่ากระเทียมถูกเชื่อว่ามีพลังในการปัดเป่าสิ่งชั่วร้าย แล้ว Vampire มักจะมีความสัมพันธ์กับความมืด และไม่สามารถอยู่ภายใต้แสงแดดได้ครับ เพราะแสงอาทิตย์จะทำลายพวกมันในทันที แล้วยังมีเรื่องเล่าที่กล่าวถึงความสามารถในการแปลงร่างเป็นสัตว์ เช่นค้างคาว หมาป่า หรือหมอกด้วยครับ เพื่อใช้ในการหลบหนีและหลบซ่อนตัว โดยความเชื่อทั้งหมดเหล่านี้ได้ถูกขยายความ และมีการดัดแปลงให้มีความหลากหลายมากขึ้น ตามแต่ละวัฒนธรรมและแต่ละยุคสมัยเลย ตามความเชื่อพื้นบ้านเกี่ยวกับแวมไพร์ในโลกตะวันตก โดยเฉพาะในยุโรปตะวันออกนะครับ พวกเขามักถ่ายทอดผ่านเรื่องราวที่ประสานความกลัว ความศรัทธา และความไม่เข้าใจทางธรรมชาติเข้าด้วยกัน โดยแวมไพร์ถูกมองว่าเป็นร่างฟื้นคืนชีพของผู้ตาย ที่วิญญาณได้กลับเข้าร่างของตนเอง เพื่อดำรงชีวิตมาอย่างผิดธรรมชาติ หรือบางครั้งก็อาจเป็นวิญญาณเร่ร่อนที่หาที่พึ่งพาไม่ได้ จนต้องมาเกาะกินเลือดของมนุษย์ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับ ลักษณะของแวมไพร์ดั้งเดิม มันแตกต่างไปจากภาพจำในวัฒนธรรมสมัยใหม่อย่างมาก แทนที่จะเป็นสุภาพบุรุษผู้สง่างาม แวมไพร์ในตำนานพื้นบ้าน กลับถูกอธิบายว่า เป็นศพที่บวมเป่ง ผิวคล้ำไปทางแดงหรือม่วง ปากเต็มไปด้วยเลือดจากเหยื่อ และมีกลิ่นเหม็นสาบของความตาย พวกมันมักจะไม่ใช่สิ่งมีชีวิตที่ดึงดูด หรือชวนให้หลงไหลแบบในหนังครับ แต่เป็นภาพน่ากลัวที่ชาวบ้านเชื่อว่า เกิดจากการฝังศพที่ไม่ถูกต้อง การตายผิดธรรมชาติ หรือเป็นผลของคำสาป พลังและความสามารถของแวมไพร์ก็เป็นหัวข้อหนึ่งครับที่โดดเด่นมาก ถ้ามีการพูดถึงแวมไพร์ขึ้นมา โดยมันมักถูกเล่าขานแตกต่างกันไปตามแต่ละภูมิภาคด้วย แต่ก็มีจุดร่วมกันก็คือ การดำรงชีวิตด้วยเลือด ซึ่งมันถือเป็นพลังชีวิตของเหยื่อที่โดดล่า การดูดเลือด มันทำให้แวมไพร์มีพลังมหาศาล ฟื้นฟูบาดแผลได้รวดเร็ว และมีชีวิตอยู่ต่อไปได้อย่างไม่สิ้นสุด และที่สำคัญเลยนะครับ คือทำให้มันอิ่มท้อง นอกจากนี้ ในตำนานยังเชื่อกันว่าแวมไพร์มีพละกำลังเหนือมนุษย์ สามารถยกของหนักๆได้สบายๆ วิ่งเร็วด้วยความเร็วสูง และมีประสาทสัมผัสที่เฉียบคมเกินธรรมดา บางพื้นที่ยังเชื่อว่าแวมไพร์สามารถแปลงร่างเป็นสัตว์ได้ ซึ่งส่วนมากแล้วจะแปลงร่างเป็นค้างคาวหรือไม่ก็หมาป่าครับ เพื่อใช้ในการตามล่าและหลบหนี และอีกความเชื่อหนึ่งที่สำคัญเลยก็คือ แวมไพร์มีความสามารถในการควบคุมเหยื่อด้วยการสะกดจิตครับ หรือไม่ก็ทำให้เหยื่อนั้นเข้าสู่สภาวะกึ่งหลับกึ่งตื่น เพื่อให้ไม่สามารถต่อต้านเขาได้ขณะที่ถูกดูดเลือดอยู่ ซึ่งการล่าเหยื่อของแวมไพร์ในความเชื่อพื้นบ้าน ไม่ได้โรแมนติกหรือพิถีพิถันเหมือนในสื่อเลยครับ พวกมันมักออกหากินยามค่ำคืน เพื่อหลีกเลี่ยงแสงแดดที่เชื่อกันว่าสามารถทำลายพวกมันได้ และวิธีการล่าก็มักจะเริ่มจากการติดตามเหยื่อที่อ่อนแอ เช่นคนป่วย เด็กเล็ก หรือคนที่อยู่ลำพังในที่เปลี่ยว แล้วเมื่อพบเป้าหมาย แวมไพร์จะใช้กำลังจับเหยื่อไว้ และกัดเข้าที่บริเวณลำคอ หรือไม่ก็หน้าอกครับ เพื่อจะดูดเลือดของพวกเขา โดยในความเชื่อในบางพื้นที่ได้บอกว่า หากแวมไพร์ดูดเลือดใครไปมากพอ เหยื่อคนนั้นเองก็อาจจะกลายเป็นแวมไพร์รุ่นใหม่ เสมือนเป็นการแพร่คำสาปที่น่ากลัว และทำให้ความเชื่อของมันแพร่กระจายต่อไปในชุมชน ในฐานะเรื่องสยองขวัญอย่างวิกาล และความเชื่อเกี่ยวกับการป้องกันแวมไพร์ในยุโรปโบราณ ก็เป็นผลมาจากความหวาดกลัวต่อความตาย และเรื่องราวของแวมไพร์ที่เล่าต่อๆกันมาครับ วิธีการที่ใช้ป้องกันไม่ให้ผู้ตายกลับมาหลอกหลอนหรือกลายเป็นแวมไพร์ มันก็มีทั้งการใช้สัญลักษณ์ทางศาสนา วัตถุที่เชื่อกันว่ามีพลังในการขับไล่สิ่งชั่วร้าย และการจัดการกับร่างของผู้เสียชีวิต เพื่อตัดโอกาสการฟื้นคืนชีพของมัน ซึ่งในวิธีการป้องกันหรือวัตถุที่ทรงอานุภาพในการป้องกันแวมไพร์ ไม้กางเขน มักถูกบอกว่าเป็นเครื่องป้องกันแวมไพร์ที่ดีที่สุดแล้ว เนื่องจากเป็นสัญลักษณ์ของพระคริสต์และชัยชนะของพระองค์เหนือความตายและปีศาจทั้งมวล โดยเชื่อกันว่า พลังศักดิ์สิทธิ์จากลูกกางเขนจะทำให้แวมไพร์ไม่สามารถเข้ามาใกล้ได้ และการพกไม้กางเขนไว้กับตัว หรือแขวนไว้ที่ประตูหรือหน้าต่าง ก็สามารถกันไม่ให้แวมไพร์เข้ามาในที่พักอาศัยได้เช่นกันครับ มันจึงเป็นสิ่งที่พบเห็นได้บ่อยในหมู่ชาวบ้านที่หวาดกลัว โดยมีการบันทึกว่า ผู้คนจะนำไม้กางเขนมาวางบนอกศพก่อนจะทำการฝัง เพื่อยับยั้งไม่ให้ผู้ตายฟื้นคืนชีพขึ้นมา และยังเชื่อกันว่า การสัมผัสไม้กางเขนกับร่างแวมไพร์โดยตรง อาจทำให้มันเจ็บปวด หรืออ่อนแรงลง จนถูกกำจัดไปในที่สุด กระเทียมก็เป็นอีกหนึ่งสิ่งครับที่พบได้ทั่วไปในความเชื่อพื้นบ้านสำหรับการป้องกันแวมไพร์ โดยชาวยุโรปเชื่อว่ากลิ่นฉุน และคุณสมบัติของกระเทียมเนี่ยมีพลังในการขับไล่วิญญาณชั่วร้าย รวมถึงตัวแวมไพร์เองด้วยครับ โดยพวกเขามีการแขวนกระเทียมไว้รอบบ้าน บนหน้าต่าง ประตู หรือแม้แต่คอกสัตว์ เพื่อป้องกันไม่ให้สิ่งชั่วร้ายเข้ามาทำร้ายตนได้ นอกจากนี้ก็ยังมีการนำกระเทียมไปไว้ในป่าศพก่อนจะฝังด้วยครับ เพื่อเป็นการหยุดยั้งไม่ให้ร่างนั้นกลับฟื้นคืนชีพ และก็กลายสภาพเป็นแวมไพร์ ตำนานบางแห่งระบุด้วยนะครับว่าผู้คนเชื่อว่าการทากระเทียมบนร่างกาย จะป้องกันไม่ให้แวมไพร์เข้ามาใกล้ได้ และอีกสิ่งหนึ่งยอดฮิตในการป้องกันแวมไพร์คือการปักเสาไม้ ที่เป็นวิธีการสุดท้ายที่ใช้เมื่อผู้คนเชื่อว่าศพใดศพหนึ่ง ได้กลายเป็นแวมไพร์ไปแล้ว หรือมีแนวโน้มจะกลับมาหลอกหลอนพวกเขาอีก โดยเสาไม้นี้นะครับ มันจะมีลักษณะเป็นไม้แหลมด้านหนึ่ง ที่มักจะทำมาจากไม้ศักดิ์สิทธิ์ตามความเชื่อ เช่นไม้โอ๊ก ไม้แอช หรือไม้ฮอธอร์น ซึ่งแต่ละชนิดจะถูกเชื่อว่ามีพลังในการขับไล่สิ่งอัปมงคล และวิธีการใช้ก็ง่ายๆครับ คือการปักเสาลงที่หัวใจของศพ เพื่อทำลายพลังชีวิตและตรึงร่างของเขาเอาไว้กับพื้นดิน ไม่ให้มันสามารถลุกขึ้นมาได้อีกต่อไป การปักไม้แหลมแบบนี้ยังมีความหมายเชิงสัญลักษณ์ว่า เป็นการเจาะทะลุหัวใจที่เป็นศูนย์รวมของพลังงานชีวิต ตำนานบางแห่งยังกล่าวว่าการปักไม้แหลม ไม่เพียงหยุดยั้งร่างที่ฟื้นคืน แต่ยังทำให้แวมไพร์ส่งเสียงร้องสุดท้ายที่น่าสะพรึงกลัวออกมา ซึ่งเป็นสัญญาณว่ามันได้ถูกกำจัดไปแล้วนั่นเอง ซึ่งทั้งสามวิธีที่ว่ามานะครับมาได้สะท้อนเห็นถึงความพยายามของมนุษย์ในการป้องกันภัยจากสิ่งที่ไม่สามารถควบคุมได้การใช้ไม้กางเขนเป็นการพึ่งพาความศักดิ์สิทธิ์ทางศาสนาการใช้กระเทียมเป็นการนำสิ่งใกล้ตัวที่จับต้องได้มาขับไล่สิ่งลี้ลับ และการปักเสาไม้คือมาตรการสุดท้ายที่เด็ดขาดเพื่อรักษาความสงบในชุมชน ความเชื่อเหล่านี้แม้จะฟังดูเป็นเรื่องเล่าจากยุคโบราณนะครับแต่มันก็สะท้อนถึงความกลัวอันฝังลึกในจิตใจของมนุษย์ต่อความตายความไม่แน่นอนและสิ่งที่อยู่นอกเหนือความเข้าใจของเรา แล้วการป้องกันทั้งหมดที่ว่าไปนี้ยังกลายเป็นรากฐานสำคัญให้ภาพลักษณ์ของแวมไพร์ในวัฒนธรรมสมัยใหม่ดูมีเสน่ห์มากขึ้นมีอะไรน่าค้นหาและก็สืบทอดต่อมาจนถึงปัจจุบัน นอกจากสามความเชื่อเรื่องการป้องกันที่ว่าไปแล้วมันก็ยังมีอีกวิธีหนึ่งครับในการไม่ให้ผู้ตายฟื้นคืนชีพขึ้นมาเป็นแวมไพร์โดยมันได้ปรากฏในรูปแบบของพิธีศพที่แปลกประหลาดที่สะท้อนถึงความหวาดกลัวและความพยายามควบคุมสิ่งลี้ลับที่ไม่สามารถอธิบายได้หนึ่งในวิธีที่พบได้บ่อยที่สุดคือการตอกเล็บหรือเหล็กแหลมลงไปบนร่างกายของผู้ตายโดยเฉพาะการตอกลงบนแขนขาหรือแม้แต่ทั่วทั้งร่างกายเพื่อยึดตรึงไม่ให้ศพลุกขึ้นมาได้การตอกเล็บยังมีความหมายเชิงสัญลักษณ์ว่าเป็นการตรึงวิญญาณให้อยู่กับที่ไม่ให้ลุกขึ้นมาเล่ร่อนได้ครับในบางภูมิภาคถึงกับมีการนำเหล็กแหลมเสียบทะลุหัวใจหรือไม่ก็กะโหลกเพื่อป้องกันไม่ให้ร่างนั้นฟื้นคืนชีพและออกไปทำร้ายผู้คนได้ อีกวิธีหนึ่งที่พบได้บ่อยครับคือการใส่วัตถุไว้ในปากของผู้ตายเช่นหินเหรียญหรือกิ่งไม้เพราะเชื่อกันว่าปากนะครับคือทางผ่านที่จะทำให้วิญญาณร้ายกลับคืนมาสู่โลกหากปิดกั้นเอาไว้ด้วยสิ่งของที่แข็งก็จะไม่สามารถกัดหรือดูดเลือดของเหยื่อได้การใส่หินขนาดใหญ่เข้าไปในปากศพไม่เพียงป้องกันการกัดเท่านั้นนะครับแต่ยังหมายถึงบังคับให้ผู้ตายนั้นเงียบและไม่สามารถเรียกวิญญาณชั่วร้ายออกมาได้ด้วย บางแห่งถึงขั้นใส่วัตถุแหลมคมเข้าไปเพื่อทำลายช่องปากโดยตรงครับซึ่งสะท้อนถึงความสิ้นหวังของผู้คนที่พยายามหาทางหยุดยั้งเพื่อไม่ให้ศพฟื้นคืนชีพขึ้นมาได้ นอกจากนี้ยังมีการผูกศพด้วยโซ่ตรวนหรือพันล่างด้วยตาข่ายเหล็กเพื่อให้แน่ใจว่าหากมันลุกขึ้นมาจะไม่สามารถเคลื่อนไหวได้อีกทั้งยังมีความเชื่อเรื่องการฝังศพแบบคว่ำหน้าก็จะทำให้หากมันฟื้นขึ้นมามันก็จะขุดลงไปในดินแทนที่จะโผล่ขึ้นมาบนดินครับ นอกจากนี้ก็ยังมีวิธีโหดๆอีกด้วยนะครับอย่างเช่นการตัดศีรษะและเอาไปวางไว้ที่หว่างแขนหรือไม่ก็ใต้อกมันก็ถือเป็นอีกวิธีหนึ่งที่ใช้กันอย่างแพร่หลาย ซึ่งที่พวกเขาทำแบบนั้นก็เพราะมีความเชื่อว่าหัวคือศูนย์รวมของพลังชีวิตหากตัดออกจากร่างแล้วก็จะทำให้การฟื้นคืนชีพเป็นไปไม่ได้นั่นเอง ซึ่งหลักฐานทางโบราณคดีที่ค้นพบในยุโรปตะวันออกและยุโรปกลางแสดงให้เราเห็นชัดเจนครับว่าพิธีเหล่านี้ไม่ได้เป็นเพียงตำนานเล่าขานเท่านั้นแต่ยังเป็นการปฏิบัติจริงในหมู่บ้านที่เผชิญกับโรคระบาดหรือการตายอย่างปริศนาบ่อยๆเมื่อผู้คนไม่สามารถหาสาเหตุได้ พวกเขามักเชื่อว่ามีผู้ตายบางรายกลับมาในร่างของแวมไพร์และแพร่ภัยร้ายแก่ชุมชนการจัดการศพด้วยวิธีรุนแรงพวกนี้จึงเป็นการป้องกันเชิงกายภาพและเชิงจิตวิญญาณไปด้วยครับ มันไม่เพียงแค่การไม่ให้เกิดเรื่องร้ายแต่ยังช่วยฟื้นฟูสภาพจิตใจจากความกลัวของผู้คนในอดีตได้เป็นอย่างดี ร่ายมาซะยาวเลยทีนี้เรามาดูเรื่องสำคัญกันหน่อยครับนั่นคือที่มาที่ไปของแวมไพร์ว่ามันมีที่มามาจากไหนและโด่งดังมาได้ยังไง คืองี้ตำนานแวมไพร์มันมีรากฐานที่ย้อนไปได้ไกลมากครับไกลกว่าการปรากฏในวรรณกรรมเรื่องไหนๆเลยโดยความเชื่อเกี่ยวกับแวมไพร์มีมานานกว่าพันปีแล้วครับซึ่งจะปรากฏในวัฒนธรรมต่างๆเช่นเมโสโปเตเมียฮิบรูกรีกโบราณและก็โรมันแต่แก่นของความเชื่อเรื่องสิ่งมีชีวิตที่ลุกขึ้นมาจากความตายเพื่อมาดูดเลือดหรือพรากชีวิตผู้คนเนี่ย มันมาเด่นมากๆในช่วงยุคกลางนี่เองครับที่เราสามารถพบได้ทั้งในยุโรปตะวันออกและก็ตะวันออกกลางและเริ่มที่จะกลายเป็นรูปธรรมมากขึ้นในช่วงต้นศตวรรษที่สิบแปดโดยที่ความเชื่อเหล่านี้ค่อยๆก่อตัวขึ้นและผสมเข้าด้วยกันจากวัฒนธรรมเก่าแก่ที่ว่าไปเมื่อกี้ครับจนมันกลายเป็นภาพจำของแวมไพร์ที่เรารู้จักกันในปัจจุบัน ซึ่งถ้าเรานับกันแค่ยุโรปตะวันออกเนี่ยเรื่องราวของสิ่งมีชีวิตที่ฟื้นคืนชีพมาจากความตายมันจะเด่นดังมากโดยเฉพาะในดินแดนบอลคานอย่างเซอร์เบียบัลแกเรียโรมาเนียและก็โปแลนด์โดยพื้นที่พวกนี้มีสิ่งมีชีวิตที่เรียกกันว่าอัปเพียหรือสตรีกอยปรากฏขึ้นมาในฐานะศพที่ฟื้นขึ้นจากหลุมเพื่อออกมาทำร้ายผู้คนและก็ดื่มเลือด ด้วยความเชื่อพวกนี้เนี่ยมันก็ได้เชื่อมโยงกับการระบาดของโรคติดต่อและการตายที่ไม่สามารถอธิบายได้ในยุคนั้น เช่นเมื่อมีโรคระบาดเกิดขึ้นคนในหมู่บ้านมักจะเชื่อว่ามีผู้ตายบางคนลุกขึ้นมาจากหลุมพร้อมกับสิ่งชั่วร้ายและก็นำพาภัยมาสู่ผู้คน โดยหลักฐานทางโบราณคดีได้พบศพในยุโรปตะวันออกที่ถูกปักเสาไม้ผ่านหัวใจหรือถูกอุดปากด้วยหินมากมายเลยครับ ซึ่งมันได้สะท้อนให้เห็นถึงความหวาดกลัวและการป้องกันไม่ให้ศพเหล่านี้กลับมาลุกขึ้นได้ ซึ่งเรื่องราวของสตรีกอยเนี่ยมันก็เป็นแรงบันดาลใจหนึ่งครับที่มาจากเรื่องเล่าในวัฒนธรรมโบราณอย่างเช่นในกรีกโบราณเนี่ยก็มีความเชื่อกับสิ่งมีชีวิตที่ชื่อว่าลามีอาและเอมปูซาซึ่งเป็นปีศาจหญิงที่ดูดเลือดและพรากชีวิตผู้คนไปมากมายโดยเฉพาะเด็กและคนหนุ่มสาวครับ ในขณะเดียวกัน ในแถบเมโสโปเตเมียและตะวันออกกลาง ก็ยังมีเรื่องเล่าเก่าแก่ของลิลิธภายในตำนานของชาวยิว ที่เชื่อกันว่า นางเป็นปีศาจผู้หญิงที่คอยดูดเลือดและลมหายใจจากเด็กทารก รวมถึงล่อลวงชายหนุ่มในยามค่ำคืนไปดูดเล่น ความเชื่อในสิ่งมีชีวิตเหล่านี้ มันเลยทำให้แนวคิดเรื่องวิญญาณ หรือสิ่งชั่วร้ายที่ต้องดูดพลังชีวิตจากมนุษย์ ไม่ใช่สิ่งแปลกใหม่อะไรเลย แต่มันมีมาช้านานแล้ว และแพร่กระจายอยู่ในหลายวัฒนธรรมเท่านั้นเองครับ ก่อนที่มันจะถูกหลอมรวมแล้วกลายเป็นผลงานผลงานเดียว แล้วเมื่อเวลาผ่านไป เรื่องเล่าเหล่านี้ในยุโรปตะวันออก ก็ได้ผสมเข้ากับความเชื่อทางศาสนาคริสต์ โดยเฉพาะความกลัวต่อบาปและการกลับมาของคนตาย ที่ไม่ได้รับพิธีศพอย่างถูกต้องครับ ผู้ที่ถูกฝังโดยไม่ได้ผ่านพิธีกรรม หรือผู้ที่ถูกกล่าวหาว่ามีชีวิตไม่บริสุทธิ์ เช่นพวกพ่อมดแม่มด หรือผู้ที่คิวตัวเองตาย พวกนี้มักจะถูกสงสัยว่าจะกลับมาเป็นแวมไพร์หลังความตายครับ ภาพของร่างกายที่เน่าเปื่อย แต่ยังคงเคลื่อนไหวได้และก็หายเลือด จึงกลายเป็นส่วนหนึ่งของความเชื่อร่วมในหลายภูมิภาคที่มีศาสนาหลักเป็นคริสต์ ซึ่งการสืบทอดเรื่องราวระหว่างภูมิภาคพวกนี้ มันเกิดขึ้นผ่านสงคราม การค้าขาย และการเคลื่อนย้ายของผู้คนครับทำให้แนวคิดเรื่องผีดูดเลือดที่เคยเป็นเพียงเรื่องเฉพาะถิ่น ได้กลายเป็นตำนานกว้างขวางในยุโรป ความหวาดกลัวต่อโรคระบาด ศพที่ไม่เน่า และการตายอย่างน่าประหลาด ได้กลายเป็นตัวกระตุ้นสำคัญที่ทำให้ผู้คนมากมาย ผูกโยงสิ่งที่ไม่เข้าใจกับความเชื่อเรื่องสิ่งมีชีวิตที่หิวกระหายเลือดมนุษย์ จนท้ายที่สุด ภาพลักษณ์ของแวมไพร์ในยุโรปตะวันออก และเรื่องเล่าจากตะวันออกกลาง ได้ถูกนำมาผสมกัน กลายเป็นรากฐานที่ก่อให้เกิดแวมไพร์ในวัฒนธรรมสมัยใหม่ ทั้งในวรรณกรรม ศิลปะ และความเชื่อร่วมของผู้คนทั่วโลก แบบที่เราคุ้นกันในปัจจุบัน แน่นอนนะครับ เมื่อเราพูดถึงแวมไพร์ก็ต้องพูดถึงตัวละครหนึ่งด้วย ที่ได้ชื่อว่าเป็นเจ้าแห่งมวลปีศาจ ราชาแห่งความมืด อย่างเคานต์แดร็กคูล่า ตัวละครดังจากนิยายชื่อเดียวกันของบรามสโตเกอร์ในปี หนึ่งพันแปดร้อยเก้าสิบเจ็ด ที่ได้วาดภาพท่านเคานต์แห่งทรานซิลเวเนีย ให้เป็นภาพจำของผู้นำของเหล่าแวมไพร์ แต่จะมีสักหลายคนไหมที่รู้ว่า ท่านเคานต์ผู้นี้มีต้นแบบมาจากบุคคลในประวัติศาสตร์ของโลกเราจริงๆ เขาเป็นผู้ที่ได้ชื่อว่าโหดเหี้ยมอำมหิต เป็นผู้ร้ายในสายตาศัตรู แต่กับพรรคพวกและชาวเมือง เขาคือฮีโร่ที่ปกป้องบ้านเมืองได้อย่างสง่างาม เขาคือวาระที่สามแห่งวาราเคีย หรือที่รู้จักกันในชื่อวาระ the Emperor และวาระดรากูล่า หนึ่งในบุคคลที่ถูกเล่าขานกันมากที่สุดในประวัติศาสตร์ยุโรปตะวันออก ทั้งในฐานะเจ้าชายผู้โหดเหี้ยม และในฐานะต้นแบบของเคานต์แดร็กคูล่า โดยวาระนะครับ เขาเกิดในปี หนึ่งพัน สี่ร้อยสามสิบเอ็ด ที่เมืองซิกิโชอาราในทรานซิลเวเนีย ดินแดนที่ปัจจุบันอยู่ในโรมาเนียครับ เขาเป็นบุตรชายของวาระที่สองดรากูล ผู้ปกครองวาลาเคีย ซึ่งเป็นสมาชิกของ Order of the Dragon องค์กรอัศวินที่ก่อตั้งขึ้นเพื่อปกป้องศาสนาคริสต์จากการลุกรานของจักรวรรดิออตโตมัน ซึ่งคำว่าดรากูลหมายถึงมังกรในภาษาละตินและโรมาเนียครับทำให้บุตรชายของเขามักถูกเรียกกันว่าดรากูล่าซึ่งหมายถึงบุตรแห่งมังกร ในวัยเด็กของวลาดมันเต็มไปด้วยความวุ่นวายทางการเมืองครับ บิดาของเขาส่งตัวเขาและน้องชายชื่อราดู ไปเป็นตัวประกันในจักรวรรดิออตโตมันเพื่อรักษาความสัมพันธ์ทางการทูต แล้วช่วงเวลานี้ครับ วาลาดได้สัมผัสทั้งความหรูหราและความโหดร้ายในราชสำนักของออตโตมัน และมีความเชื่อว่าประสบการณ์นี้ได้หล่อหลอมให้เขากลายเป็นผู้นำที่แข็งกร้าว เมื่อบิดาถูกสังหารและอาณาจักรเกิดการแย่งชิงอำนาจ วาลาดได้หวนกลับคืนสู่วาลาเคีย และเริ่มการต่อสู้เพื่อทวงสิทธิ์ในบัลลังก์ แน่นอนว่าท้ายสุดวาลาดได้ขึ้นครองราชย์ครับ ในระหว่างปี หนึ่งพันสี่ร้อยสี่สิบแปด ถึงปี หนึ่งพันสี่ร้อยเจ็ดสิบหก โดยการปกครองของเขามีชื่อเสียงทางด้านการต่อต้านออตโตมัน และการใช้วิธีลงโทษที่โหดร้ายอย่างมาก ถึงขนาดที่เขาได้รับสมญานามว่าวาลาดจอมเสียบ จากการใช้วิธีทรมานและประหารชีวิต ด้วยการเสียบไม้ศัตรู นักโทษ และผู้ที่เขามองว่าเป็นภัยต่อความมั่นคง อธิบายสักนิดครับ วิธีนี้คือการนำไม้แหลมเสียบทะลุล่าง จากทวารล่างไปถึงทวารข้างบน แล้วค่อยๆแทงเข้าไปลึกๆ จนกว่าเหยื่อจะตาย ด้วยความเจ็บปวดและความทรมาน แล้วเขาก็ยังใช้ร่างที่เสียชีวิตจากการลงโทษแบบนี้ เป็นการข่มขวัญศัตรูด้วยครับ โดยมีเรื่องเล่าที่บันทึกว่าวาลาดมักประดับทางเข้าสู่เมือง ด้วยร่างของศัตรูหลายพันคน ซึ่งทำให้ทางออตโตมันและยุโรปตะวันตก ต่างหวาดกลัว และก็ยกย่องเขาในเวลาเดียวกัน แม้วิธีการของวาลาดจะโหดร้าย แต่เขากลับได้รับการจดจำในวาลาเคียว่า เป็นผู้ปกครองที่เข้มงวด และสามารถรักษากฎหมายได้อย่างดีเยี่ยม ทำให้บ้านเมืองเกิดความสงบสุขได้อย่างเด็ดขาด เรื่องเล่าของชาวบ้านหลายคนบอกว่า ภายใต้การปกครองของเขานะครับ แทบจะไม่มีใครกล้าลักขโมย หรือทำสิ่งผิดกฎหมายเลย พอรู้ว่าบทลงโทษมันจะรุนแรงอย่างถึงที่สุด บางตำนานถึงกับเล่าว่าวาลาดเคยวางถ้วยทองเอาไว้กลางลานเมือง และก็ไม่มีใครเลยครับ ที่กล้าจะแตะต้องมันตลอดรัชสมัยของพระองค์ แล้วชื่อเสียงของวาลาดก็ได้แพร่กระจายไปทั่วยุโรป โดยเฉพาะในเยอรมันที่มีการพิมพ์แผ่นใบปลิวเล่าเรื่องราวความโหดร้ายของเขา และเจ้าแผ่นปลิวนี้ครับ มันได้กลายเป็นหนึ่งในสื่อสิ่งพิมพ์ยุคแรก ที่ทำให้คนทั้งทวีปรู้จักเขาในฐานะเจ้าชายผู้กระหายเลือด และเป็นผู้ที่ไร้ความปราณี แต่ว่าบันทึกเหล่านี้มันผสมข้อเท็จจริงกับเรื่องเล่าขยายความครับทำให้ภาพลักษณ์ของวาลาดกลายเป็นทั้งเรื่องกึ่งจริงและกึ่งตำนาน จนในปี หนึ่งพันสี่ร้อยเจ็ดสิบหก วาลาได้ถูกสังหารในการรบแม้รายละเอียดจะไม่ค่อยชัดเจนเท่าไหร่บางแหล่งได้กล่าวว่าเขาถูกลอบสังหารโดยคนของตนเองในขณะที่บางบันทึกกล่าวว่าเขาตายในสนามรบตอนที่สู้กับออตโตมันโดยร่างของเขาถูกฝังไว้ที่อารามแห่งหนึ่งในโรมาเนียแต่จนถึงปัจจุบันนี้ครับยังไม่มีหลักฐานยืนยันแน่ชัดเลยว่าอารามแห่งนั้นคือที่ไหนทำให้หลุมศพของวาลาสได้กลายเป็นหนึ่งในปริศนาทางประวัติศาสตร์ที่ยังคงหาคำตอบไม่ได้จนถึงวันนี้ครับ หลายศตวรรษต่อมาเรื่องราวของวาลาสก็ได้ถูกนำมาผูกโยงกับวรรณกรรมโกธิกหลายเรื่องโดยเฉพาะนิยายเรื่องแดร็กคูล่าของบรามสโตเกอร์แม้สโตเกอร์จะไม่ได้อธิบายอย่างตรงไปตรงมาว่าตัวละครอย่างแดร็กคูล่าคือวาลาสแต่การใช้ชื่อและภูมิหลังจากทรานซิลเวเนียมันทำให้ผู้คนเชื่อมโยงกันเองได้โดยตรงครับภาพของเจ้าชายผู้โหดเหี้ยมที่ดื่มเลือดของศัตรูจึงถูกตีความใหม่ในรูปแบบของแวมไพร์อมตะในตำนานสมัยใหม่ที่กลายเป็นภาพจำของปีศาจยอดฮิตในยุโรป ซึ่งในโลกของมนุษย์เราจริงๆเนี่ยมันก็มีโรคหลายชนิดเลยครับที่ถูกนำมาโยงกับตำนานแวมไพร์เนื่องจากว่าอาการพวกนี้เนี่ยมักจะแสดงอาการในลักษณะคล้ายกับสิ่งที่เล่าขานเกี่ยวกับผีดูดเลือดและหนึ่งในโรคที่ถูกกล่าวถึงมากที่สุดคือโรคพอร์ไฟเรียซึ่งเป็นโรคที่เกิดมาจากความผิดปกติของการสร้างฮีมในเม็ดเลือดทำให้ผู้ป่วยมีความไวต่อแสงแดดอย่างรุนแรง คือเมื่อคนกลุ่มนี้โดนแสงเข้านะครับผิวหนังจะผุพองแผลจะหายยากมากจนทิ้งร่องรอยแผลเป็น และทำให้ผิวซีดลงเรื่อยๆอาการนี้ทำให้ผู้ป่วยไม่สามารถใช้ชีวิตในกลางวันได้ตามปกติเลยครับคล้ายกับความเชื่อว่า Vampire จะต้องเลี่ยงแสงอาทิตย์ นอกจากนี้พอไฟเรียยังทำให้เกิดความผิดปกติของฟันและเหงือกด้วยโดยเหงือกของพวกเขาจะหดร่นจนเห็นฟันแหลมชัดเจนเหมือนเขี้ยวรวมถึงการสะสมของสารพอไฟริน ที่อาจทำให้ปัสสาวะกลายเป็นสีแดงคล้ายกับเลือด จึงเกิดความเชื่อมโยงว่าผู้ป่วยพอไฟเรียนี่แหละคือ Vampire ในยุคสมัยโบราณ อีกหนึ่งโรคครับที่มีการเชื่อมโยงกับ Vampire โดยตรงคือโรคพิษสุนัขบ้าใช่ครับโรคหมาที่แพร่สู่คนนี่แหละคือเรื่องนี้จะเกิดจากเชื้อไวรัสที่ทำให้ผู้ป่วยมีอาการไวต่อแสงเสียงและก็น้ำซึ่งคล้ายกับความเชื่อว่า Vampire รังเกียจกระจกศาสนวัตถุและเสียงดังๆจากพิธีกรรม อาการคลุ้มคลั่งของผู้ป่วยพิษสุนัขบ้ามักทำให้เกิดพฤติกรรมก้าวร้าวตาเบิกกว้างน้ำลายฟูมปากมีความต้องการงับผู้อื่น ซึ่งสอดคล้องกับภาพจำของ Vampire ที่โจมตีมนุษย์เพื่อดื่มเลือดไม่มีผิดครับ ในบางช่วงของประวัติศาสตร์ยุโรปได้มีการระบาดของพิษสุนัขบ้าอย่างรุนแรงและสิ่งนี้ ทำให้ผู้ที่ติดเชื้อถูกมองว่าเป็นสิ่งเหนือธรรมชาติที่ถูกสาปเมื่อรวมกับความกลัวที่ไม่สามารถอธิบายได้โดยวิทยาศาสตร์ในยุคนั้นจึงทำให้โลกนี้กลายเป็นรากฐานสำคัญที่เชื่อมโยงกับตำนาน Vampire โดยตรง นอกจากนี้ครับยังมีโรคอื่นๆอีกมากเลยที่ถูกอธิบายเกี่ยวกับปรากฏการณ์แวมไพร์เช่นวัณโรคที่ทำให้ร่างกายซูบผอมซีดเผือกและไอเป็นเลือดจนคนรอบตัวเชื่อว่าผู้ตายได้กลับมาดูดเลือดญาติพี่น้อง หรือแม้แต่โรคเพลเลกาที่เกิดจากการขาดวิตามิน บี สาม ทำให้ผิวหนังไวต่อแสงแดดเกิดแผลแตกและมีบุคลิกที่เปลี่ยนไป ซึ่งโรคพวกนี้นะครับเมื่อเกิดขึ้นในยุคที่ความรู้ทางการแพทย์ยังจำกัดอยู่ ย่อมถูกตีความไปในทางความเชื่อพื้นบ้านและศาสนาจนบางทีนะครับบางทีพวกเขาต้องโดนรักษาด้วยวิธีสุดโหดเหี้ยมมากๆจนบางคนต้องเสียชีวิตเลยก็มีเหมือนกัน ดังนั้นตำนานแวมไพร์ที่แพร่หลายในยุโรปจึงไม่เพียงแต่อธิบายด้วยเรื่องเหนือธรรมชาติแต่มันยังสะท้อนถึงความพยายามของผู้คนในอดีตที่จะทำความเข้าใจต่ออาการเจ็บป่วยที่แปลกประหลาดที่พบเจอเมื่อโรคอย่างพอร์ไฟเรียหรือพิษสุนัขบ้า สร้างความหวาดกลัวให้คนจนไม่สามารถหาคำตอบได้ความเชื่อเรื่องผีดูดเลือดจึงกลายเป็นกรอบการอธิบายที่ถูกส่งต่อกันมา จนกลายเป็นตำนานแวมไพร์ในที่สุด จบไปอีกเรื่องนะครับกับแวมไพร์ก่อนจะไปกันก็บอกกันหน่อยสิครับว่าอยากฟังเรื่องราวของปีศาจหรืออสูรตนไหนอีกบ้างแล้วขอช่วยกดไลค์และ Subscribe เป็นกำลังใจให้ผมหน่อยนะครับและกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากทางเราด้วยสำหรับวันนี้แค่นี้แหละผมไปก่อนนะครับสวัสดี